วันนี้ วันที่ 27 เดือน กุมภาปี 64 พูดถึงเรื่องของ มอส ปัจจุบันเนี้ย กำลัง ตัดสินใจหันหลัง ให้กับ อะไรบางสิ่งบางอย่าง ดูจากหน้าไพ่ ก็คือหันหลังจากที่เดิม เพื่อที่ ต้องการที่จะ เดินตาม ความฝัน ความพึงพอใจ ที่ตัวเอง ตั้งไว้ เพื่อไปหาความสำเร็จ ข้างหน้า อาจจะเป็นในเรื่องของ การเปลี่ยนแปลง ที่อยู่ การเปลี่ยนสถานที่การศึกษา ไปเริ่มต้นที่ใหม่ ปัญหาสุขภาพตอนนี้ก็จะมี เรื่องของ น้ำหนักตัวแค่นั้นแหละ อาจจะ มีน้ำหนักตัวเกินอะไรอย่างนี้ต้องให้ ควบคุมดูแลด้วยเดี๋ยวมันจะเกินถ้ายังไม่เกินนะ ก็คือต้องควบคุมดูแล ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยอาจจะได้มีการเดินทาง ไปยังสถานที่เก่าๆอาจจะ ไปพบเพื่อนเก่า ครูเก่า คนรักเก่า หรือแม้กระทั่งสถานที่ ที่อยู่ที่เดิม อาจจะได้กลับไป เพื่อปรับปรุงแก้ไข สิ่งที่เรายังทำค้างไว้ให้บรรลุผล ขอฟันธงว่า มีการเปลี่ยนแปลง ที่อยู่ สถานที่